อาการคนเป็น เหมือนเราเคยรู้จักกันนะ
คนไทยเป็นคนนอนน้อยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย พี่ทำไมเปิดประตูไม่ได้พี่
ช่วยด้วย
เปิดประตูไม่ได้พี่
ช่วยเอาเงินมาประกันตัวฉันหน่อย
ใช่เหรอพี่ เฮ้ย ไม่นะ
เดี๋ยวเรา
ไว้อะไรพี่ไว้อะไรเขาบ้างพี่เขาได้จากเราไปแล้วพี่เราต้องไว้อะไรเขาก่อนนะหย่อ
เราจะเป็นศพต่อไปนี่แหละ
อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวอะไรกระพริบอะ ไฟผมกระพริบ หนักมาก ผมไม่ตลกผมไม่ตลกพี่ผมจะตาย
ใจเย็นไว้นะครับ
ครับ คุณตำรวจ ช่วยผมด้วยไม่ใช่ โอเคโอ้รอดแล้ว เฮ้ยอะไรลอยอะอะไรลอยพี่ อะไรลอยอะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรลอยวะ อะไรพี่ เอา ไม่พี่จากผมไปแบบนี้ไม่ได้นะ พี่จากผมไปเร็วเกิน มึงใหญ่มาโอ๊ย เอ้ย ไม่ กูกลัวอะไรเหี้ยมึงอย่างมึงเขามา ผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลย ว้า ไม่เหี้ย ใหญ่